ซอยจุครับวันนี้อุ้ย นี่ครับเนื้อสดๆเลยนะ เอาซ้ำนั่นครับเอาซอยเอาซอยนี่ให้เบิดแล้วก็ซอยตับอีกเครื่องนึงนี่ถุงตับ คันซอยหลายมันกินเบิด มีตับด้วยนะครับ นี่ดี ดีน้องพรนะครับ ขอบคุณคุณมะเดี่ยวนะครับส่งมาให้ ตับถึงตับเลย
อ๋อมาเดียวนั่นนะ
เออ
โอ้
เพิ่มกันเพิ่มกัน ฝากติดตามด้วยนะครับอะไรนะอะไรอะไรนะชื่ออะไรนะ
มาเดียวเลย
ตามภาษามะเดี่ยว
อืม
เพื่อนใน YouTube ฝากติดตามด้วยครับ
น้ำบ่ต้องต้องเสีย
จังไงแบบนี้โอ้ตอนใหญ่ก็ไหนก็ได้
ยิง
เออนั่นแหละ
ยิงเข้าไป
ซอยตับ จุตับ เอาให้พี่ลาจากเป็กก่อนดู มีแนวแก่ขาวผมได้ครับมัน
แอลกอฮอล์
แก่ขาวจากหน่อย มันต้องบเลี่ยนไม่รู้ โอ้ยนั่นดี
มีผมมั้งพี่ ง่ายง่ายพี่
เดี๋ยว
ง่ายมาเลยพี่พี่ไม่เลย
พอแล้วบ่ พอแล้วบ่
หืม มันพออย่างทำนั่นหนึ่ง
เอา
ง่ายพี่เลยง่ายมาซอยพี่
เป่าแก้วกัน กำลังดูเมนูอาหารครับ
ไม่โทรศัพท์เล่นไม่ได้ต้องตั้งอันนั้นใหม่
ฮะ
เฮ็ดจังไง
มันเป็นยัง ลืมรหัสหรือว่าไง
อืม
ฮะ
อืม รีเซ็ตไม่
เจ้าปลดล็อกบ่ได้หรือว่าจังไง
ลืมรหัสมันเข้าบ่ได้ Google รีเซ็ตไหมนะ
อืม ลืมรหัสอันนี้เจ้าจำได้ว่ารหัสนะ
อืม
อ๋อ เอ๊ะไหนเนาะ ก็จำบ่ได้กับเข้าไอ้นั่นไหมเดี๋ยวนะเข้าไอ้ อีเมลไหม พิมพ์อีเมลอีเมลใช่ไหม
โทษครับพี่วุฒิไอ้ที่หลับไป
ฮะ ผมบอก
ครับผม
พิมพ์อีเมลใส่ไหมใส่รหัสไหมเห็นวะ เข้า Google เข้า Play Store คนนี้มันต้องมีอีเมล ฮะ เอาไหมพี่ละ ตาม
ไม่เคยกินเลย
ฮะ
เฮ้ยทั้งมวยลุย
คือหยังอ่ะครับบ่ฮู้จัก
เออถ้ามึงบอกอีสานได้แต่มึงเกิดกินได้
กินบ่เป็นครับ
นี่ลี อันมึงบอกอีสานแล้วมึงกินได้บ่แม่น
เดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน
มันต้องใส่มะนาวไหมจ๊ะ
วัวเขาไม่ใส่มะนาว
เอาใส่ดีขมๆเลยนะ
เขาไม่กล้าใกล้ต้นมะนาวเลย
เดินผ่านก็ส้มแล้วนะ
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี อะไรวะยิ้มเดียวแต่ไกลเลยเดี๋ยว
หมูอยู่บ่
ไอ้เจ้าคม
ขาขาพยาธิอยู่อ่ะ
อย่าถามพระนะ
กินไม่เป็นครับ
บุขาพยาธิ
พี่บอย
จังน้อย
พี่บอย
ขาพยาธิสิ บ่แม่นบ่แม่นบังไง บังน้อยบังน้อย
ต้องเตะบอล
ตีโมงครับ
พี่บอย
บาย
กินลาบพี่กินลาบ
ฆ่าเชื้อมันเนี่ย
มันต้องฆ่าเชื้อจะได้เป็นพยาธิ
มาพี่
มา กระแดะว่ะ
เดี๋ยวอะไรผมกิน เห็นจิมมี่มันทำนั้นตับละเอียด แล้วมันเอาทัพพีบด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 อย่างนี้ใส่เลือด
อ๋อแบบเนื้อครับ
อืมใช้แบบเนื้อ
ขั้น ขั้น
จนเป็น เหมือน
เละเลยนะ
เยเยลอ่ะเหมือนเจลอ่ะ
ทำเละเลยนะ
เดี๋ยวดิ เฮ้ยเอ็งมาอีกแล้วหมูก็มาอีกแล้วเออเอา
เต็มแล้ว
เอาไปเรียนหรือไปสอบ อ๋อ
อ่ะอะไรว่าแล้วกลับมาเลย
บมแล้วแฟนเองไปไหน
โอ้
ไม่ครับหมูบูม
<laughs> ทันที
ย่อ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  มันทำร้ายผม
มึงดูดปากหมูบุ้มไม่จ่าดูดิจ่าให้ห้าร้อยเอา
อ่ะดูนี่ก่อนเลย
เอา
ตามจริงมึงได้พันหนึ่งแล้วนะ
นี่จาก จากร้อยเป็นห้าร้อยแล้วนี่ตัวนี้หมูบูม
อืม
มึงโพส status ว่ามึงเป็นเกย์มึงก็ได้ห้าร้อย
เดี๋ยว ทำราคาหน่อยนะหมูบูม
<laughs> รอ
ทำราคาไว้ก่อน
รอราคาอยู่ใช่ไหม
ดึงราคาไว้
มา โอ้โห แล้วบอกว่าพี่น้องพี่น้อง
วิตามินเอมา กินวิตามินดีก่อน
มาแล้ว
อย่าวุฒมาพรุ่งนี้
กินปะ
แซ่บแซ่บ
กินเป็นมาแล้วนี่
โอ
มันนี่มัน
้
กินเป็นหมดแล้ว
ไอ้พี่
โอ้อย่าฟัน
เอ้า
อ่า
ตับนี่ตับนี่มันไม่เหนียวดิ
เด็กๆกินได้เหมือนอย่างพี่มันย่อยไม่ทันแล้ว
ตับนี้มันไม่เหนียวมันตับมัน
โอ้โหเดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยวพวกแมลงเข้าไปช่วยย่อย โอ้โหเล่นแบบนี้เลยเหรอ
แซ่บแซ่
เอาไปดิ
แค่แค่
บอีหลี
เป็นไง
นั่นนิดเดียวเองนะ
สุดยอด
หรอ
ไอ้นี่กดเหรอนี่เหรอ
ฮะ
อ่ะ
นั่น
อาม
มันบอกว่า
สดๆเลยโอ้โหทั้งตับทั้งอะไร
บัตรเข้าใช้งานด้านล่างเพื่อเปลี่ยน การตั้งค่า
นั่นแหละ บ่ซั่นเนี่ยเจ้ากดกด reboot ไหมไม่เลยบ่
ไปแล้ว
กด reboot ไหมก็ใส่
ไปแล้วมาไหม
ใส่อีเมลไหมใส่รหัสไหม
กลับฐานแล้ว
จำอีเมลได้ปะจำรหัสได้ปะ
มันกลับกับใครแล้ว
แต่ที่มันจะอยู่นี่
วันเดียว
ฮะ
วันเดียว
วันเดียว กลับม้วนมากกว่า
เออ
อยู่นี่นะ
ฮะ
มันไม่รู้ด้วย ว่าหมูอยู่นี่
ใช่
ไม่รู้ดิหมูบอกว่าหมูมาทำงาน
แซ่บๆครับ เพิ่งจบภารกิจครับเพิ่งเสร็จงานก็ซื้อเนี่ยมาลาบกินกันครับ
ลาบจุ
ดีน้องพร สุดยอดจริงๆผม
ผมใจบอกเรื่อง
ยังเหลืออีกนะครับเดี๋ยวไปลาบทีหลังอยู่ เนื้อยังเหลืออีกอยู่
อาบสุครับ
ลาบสุกกินกับข้าวตอนเที่ยง
พ่อบู
วันนี้แค่เอาเด้อ เอาเบิร์ดยัง ตรงมายัง
มึงไม่อยู่เดี๋ยวมือก็ขาดนี่
แน่
อืม
มันขู่
เวลากินอย่าหยอกกัน
มันขู่ อยู่เฉยๆนะเทน
เดี๋ยวมา
เดี๋ยวมีดลอย
จุ
โจ โจ ซา
มา
ซา
ฮะ
ซา เดี๋ยวดิมาหน่อยมา
เอ็มเอ็มมาเอ็มจูจู
ไม่เรียกหมูท่าดิ
โย
ผม
ดูเรื่อง
สุดยอดเลย
ต้มมา
ไปได้ซื้อมา
หืม
เวลาซื้อบ่
พูดเลย
เดี๋ยวนี้นะครับ เดี๋ยวนี้อะไร
ตักมาใช่ไหม
อืม
ใช่ไหม
ไม่ใช่เออใช่ใช่ใช่
มันมันเทเมื่อกี้แล้วมันก็เดินไป เปลี่ยน
ไม่ไม่ไม่เทหมูด้วยนะตามรวยมันมันตกลงเมื่อกี้
หลอนเลย
ตายมันต้องสั่งอยู่เช้า
ไม่ได้แกล้งไม่ได้แกล้ง
เอาฝั่งนี้ฝั่งนี้
ไวนะวันนี้นะมึงนะ กินเหรอ ซ่าล้างคอไหม
แมวแมว
เอาดี
ตื่นแต่หกโมงหรอนอนเฉยๆหรอก
ตัวนะ
รับผ้านอนเฉยหรอก
ไป
ไม่ได้แกล้งหรอก
มันน้ำจิ้มมันแห้งๆอ่ะพี่
โอ้มันเขากินจนจะหมดแล้วนี่
ให้เดี๋ยวไหมอ่ะเมื่อกี้เลยจน
ก็ต้องง
พอแล้วเหรอ เทนไปเอาเทนเอาน้ำปลามาใส่ไหม
เอ็มมาแม่ เอ็มมันจั่ว
มาเอ็ม
ใส่ดีเลยพี่วุฒิ ดี
อืม
เอ็มมานี่
เดี๋ยวเพิ่มดี น้ำไม่แห้งละมาแล้วมา
ยินไหม
เอาเหมือนเลย
พอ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 
รักมึงกินอยู่แล้วคน
ตาแล้ว
ราชบุรี
โอเคมา
ใช่ไหมรัก ไม่
กินไหม
กิน
ทำได้นี่
ไม่เหลือ
ขนาด ขนาดปี้สดยังกินเลยเออ สั่งกินเป็นด้วยปะ
เทน้ำมาจ่ายดิน้ำ
เดี๋ยวแก้วเลยนะ
โอ้เนี่ยกินไม่หายใจเลย
ไม่รู้จักใครตอนนี้
ไม่คุยเลยครับ เดี๋ยวเร็วเทนเอาน้ำเปล่ามาด้วย
ไม่เดี๋ยวมันติดคอ บอกไม่ได้
โอ้โหดูมัน
ว่างว่างว่าง
มึงพยายามฆ่ากูหรือเปล่าวะ
ว่างยาบุ้มบุ้มมา มันจะมองมองจ่าเลย
เอาเลยเลยเลย
เมา
ก็หาพยายามฆ่าเนี่ย เทแล้วน้ำเปล่าแล้ว
เชื่อผมว่า หาแก้วไว้ใจ
เลย
ไม่มีแก้วเลย
สุดยอดครับ
สุดยอด
สุดะสุดะ
ไม่ใช่อีกไม่ได้นะ
เอา
มึงกินไปกับเราเดี๋ยว
ไม่ก็จอบ
เอ้ยซ่า
ไม่ก็จอบ
ตับ
มา
ลืม
เดี๋ยวแก้วนี้
กูจะมึกหมดได้ไงล่ะมันเยอะ
ลืมไม่ร้านซื้อตับมาแล้ว
เดี๋ยวผมช่วย
อ่ะ
อันนี้ตา
อะไรนะ
ลืมไม่ร้าน
อะไรดูไม่ได้
เอาตับ
หมดเลย
ซื้อมาตั้งครึ่งโลอ่ะ น่าว่ามันหล่นหรือเปล่าบุญ อ๋อ
แอบกินตอนระหว่างมา
ไอฟินแน่เลย
มันคือว่านี่ไม่ผิด เพิ่มรหัสบัตร
หลายคนถึงอร่อย
ระบุธนาคารหน่อย
โอ้ยจะไปใส่ยัง
นี่ไงดี อ่ะมึงว่าไม่ขมเหรอ
ก็เนี่ยผมว่าได้ดีไงมันถึง
อ๋อเออ
มันก็ไม่เข้าใจกัน เจ้าที่เข้า Google เข้า Play Store เข้าไม่ได้ มันให้ใส่รหัสบ่
สากมิ้วไหมครับ
อืม เอาเนี่ยสมัครเมลไหม
แก้ตัวแก้ตัว เรียนรูปเลย
ง่ายเดี๋ยว
เนาะ คือเนาะ
เอาเยอะมา
ยังไม่ค่อยกินแน่เลยครับ
กินมาได้ครับ
ยังมาไม่ค่อยกิน
นี่
ข้าวตัวหมดเลยเลย
หมดยังในขวดไอเทน
ยังมีอยู่
นอนไหนวะไอ้วิตามิน
รอกลับ รอกลับอยู่
เรากลับไหน
กลับตาย
ทำไม
แล้วใครมารับเองอ่ะ อยู่ทำงานเลย
ไปไหนไปสอบมา
เอาเลย
สกอย
เตรียมล้างเขียงด้วย
กับหมู
ใช้ละต่อแล้ว
เหลือแต่ตับอะจอ
มันเฮียครับ
เนื้อหมดแล้ว
ฮึใช้ตับเอา
เหลือแต่ตับนี่ เอาได้
วาอยู่ อ๋อ เรื่องไว้อย่างวะ
เอ้า
บ่เห็นอีหลีเลยครับ
กูนึกว่ามึงเอาเล่น
เนี่ยเอาอีหลี
โอ้
เอา
ผมมีไส้นั่นเด็ดครับ
นึกว่ามึงเอาเล่นอ่ะ
โอ้ อ่ะ
บูมซอยนี้เดี๋ยวยัง
โอ้ มือนี้มันสุกเหรอครับมันสุกเหรอ
อืม ร้อย เอาละสก้อยจัดการ
ยื่นให้กูทั้งชิ้นเลยก็ได้โจเอ้ยทำงานนะขนาดนั้น
เอาน้ำปลามาใส่อีก แห้งแล้ว
ใจเย็นถ้า เนี่ยมันก็พอดีคำอ่ะ
เอาดีใส่อีก
เนี่ยพอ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 
โอ้ยอะไรนะโจอะไรนะโจอะไรนะ
เออ คุณลุงหน่อยคุณลุงหน่อย
โอ้ จะกินได้ไหมเนี่ย
เอาข้าวคั่วพริกใส่อีกหน่อย
เอาข้าวพริกไหม
เนี่ย เอาไปเอาคั่วพริกหน่อย
นู่นนู่นนู่น ตะกร้าด้วย
รสชาติบ่งบอกนิสัย
ทีม
ไป
ดีล้วนๆไม่มีเลวเลย พริกป่นไทย ข้าวคั่วไทย มาไอ้จอ นั่งมองอยู่
โจมึงอย่ายอมดิ
ญี่ปุ่นเหรอญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ได้เหรอ
อย่ายอมอย่ายอม
ญี่ปุ่นแปลข้าวเหนียวกินเลย
<laughs> ญี่ปุ่นอยู่ใกล้ลาว
เราพี่น้องกันเลย
ดูจะดูจะเบิ่งหันมาได้ญี่ปุ่น
อืม
อย่างนั้น
มองข้างเหมือนกันเลยมองเหมือนกัน
เหมือน
มันเป็นเกย์นี่ไอ้ท็อปเป็นผู้ชาย
ไม่ใช่หรอกหมู
ใครไอเทนเหรอ
ครับเป็นเกย์
เออ ได้ยินแต่เขาพูดอย่างนั้น
บอกลงโซโซเชียลเลย
มีเลยรักตานะ
หลักฐานก็มี
โดนแล้ว
เกือบไหม
บูมบอกแล้วไม่เชื่อ
ถ้าถ้าเป็นหมูนะ มึงได้พันหนึ่งแล้วบาทนี้โพสเฟซบุ๊กได้ห้าร้อยอ่าจูบปากหมูภูมิได้ห้าร้อยอ่ะ
อืม
โอ้ตายเลย
ลง YouTube จานนี้ให้ห้าร้อยเลย
เออเป็นพันห้าเลยมึงอ่ะ
มองนะ
ทำราคาก่อนนะ
มองหน้ากันนะมองหน้า
เออพันห้าแบ่งกันได้คนละเจ็ดร้อยห้าสิบคุณนะ
มีคามือ มีคามือ
ทำราคาก่อนบ่
เออ
เออ
ดึงราคาไว้ดีก่อน
ทำราคา ดึงราคา
โอ้โห
อย่าไปแอบ
มึงหาที่ไหนอยู่ดีได้เงินพันห้านี่ฮะ
อย่าไปแอบกินกันสองคนนะ
อับอายทั้งชีวิตที่ใครจะเอา
อายไม่นานหรอก
มึงทำงานทั้งเดือนได้ไหมพันห้า
เออ
อายไม่นาน
เนี่ยฮะ
แป๊บเดียว
อายไม่นานหรอกเดี๋ยวก็ชิน
เออแป๊บเดียว
ฮะ
เจ็บแป๊บเดียว
กว่าจะกินนั่นเลยหมู
หยุด
แอดมินเฟซเจ้าตากนี่ ก็ไปอยู่บนยาง เป็นโรคตับไต
จากการนุ
เป็นโรคตับ
พี่น้องเป็นได้มาจากเกาหลีเว้ยนะ ต้องกินอะไร
ไม่งั้น
กินเบนด้าห้าร้อยเขาบอกเม็ดเดียวครั้งเดียวว่ากินสามเม็ดแต่ยังไม่หายอยู่
สามปีเลยผมไม่ม้วนกิน
เดี๋ยวบอลนะ
อืม
ผมไปไปไหมเนี่ย
พี่ซื้อมาอีกสามแผงซื้อมาใหม่อีกสามแผง
พยาธินะเราอย่าไปพูดถึงมัน
ดูจากพี่อุเทนก็รู้แล้วนะครับว่าเด็ดไหม
มันจะมา
เด็ดไม่เด็ด
เด็กเลยคนนี้เด็กญี่ปุ่น
เงาตังมูกันเลย
มันสุดยอด
ไม่ธรรมดา
เราก็กิน
อืม
กินเลย
มากับดูจะไม่น้อยเลย
ไม่เอา
อืม
ไปเร็ว ตามนะ
จะได้แต่หมูซ่าไม่มาเนี่ย
เออ
พลาดดิ
ใช่
แกไม่ค่อยชอบกิน
ก็เดือดไปแล้ว
อืม
ตีมือแทบไม่ทัน แต่เขาก็กินนะทุกวันนี้ วันแรกท็อปประกล้ากินลาบดิบ มาพากินดู ท็อป
เมื่อนั้นซื้อมาลาบกับพี่พงษ์พี่เจดมันเสียเย็น พี่มิตร โอ้
กินน้ำเปรี้ยวน้ำมาเลย
ยอดกระชูดและยอดไล่
ไปนู่น
ไป เดี๋ยวก็ไป
ผมไปนำเดี๋ยวไป เดี๋ยวไปนำไปเปิดกันนะ
เดี๋ยวจะฟ้องเลยนะหมู
ไม่งั้นใส่
ไม่ล้างไม่ไม่ล้างเลย
นี่ถ้าซื้อมาครึ่งโลบ่พอกินกันเนาะ
โอ้โห
ใช่ไม่ล้าง
บ่แซ่บนะครับ
อืม บ่แซ่บ
โอ้ตัวเบาเลย
เรียงไปล้างเลยมึง
ครับ
เฮ้ยเราชนะเว้ย
เอามาเจ้าอันนั้นไม่รู้เยอะ
ที่หนึ่งเว้ย
ผมไม่เอาที่หนึ่งครับ
อันนี้ชั่ว
ที่หนึ่งที่หนึ่ง
เราจะรู้
ขอเป็นปลาร้อนแล้วพี่นะ
อืม
โอ้ ดังนี้
บ่แซ่บก็อย่างมา
โอ้ยโจ้ยจังว่าบ้าแซ่บป่ะ
เออ
เวลานี่เดี๋ยวแซใส่ตู้เย็นไว้ให้เด้อ ตู้เย็นเนี่ยใส่เดี๋ยวใส่ตู้เย็นไว้ให้
คือเขียนยังหรอกบ่แบบ
เอ็มก็บ่กินเนาะ
โอ้ยนั่งกินอยู่ผู้เดียวอายเว้ย อายนะ
ก็ทาว่าชีมีก็กิน
อยู่ร้านเอาอยู่เขาเขาเห็นนักกินกินอย่างเงี้ย ของอย่างมากินนะ
อย่าว่าจะมากินแต่ไปยังมาไปแค่พี่
จับมวนหาเราไหมให้เลย
หาใส่มันหน้าฝนนะ
เอา บ่มีเหรอวะ
ส่วนหนึ่งแบร์พี่อยู่ น้ำไม่เรื่องพี่
เนี่ยพวกนี้ไปไปกลาง
ไม่ไปเลยตรงนี้
เอาเหรอ
อืมไปไหนอ่ะ
ถือกล้องไหม
เออ
อ๋อ อ๋อบอกจบรายการก่อนเนาะ
พูดด้วยพูดด้วย
อ๋อ
เอา
อร่อยไหมจ่าวุฒิ
ผมเป็นเจครับ
นี่นี่จะจะกินหมดแล้วนี่
ผมเป็นเจครับ เร็ว
เอาเอาบอกหมูบุมบอกบอกปันปันเลยปันชื่อเลยว่าหมูบุมรักผมก็บอกเลยหมู
อ่า เอามือนี้กันสองคนเหรอ
เป็นรายการคดีสีชมพูครับ ไปแล้ว
บอก
บอกเลยหมูบุม
ไว้เดี๋ยวนะไว้เดี๋ยวนะไว้เดี๋ยว
บอกเลย
รายการตัวผมเป็นเกย์ครับตอนนี้เร็ว
มีเกย์ครับมึงอีก
ผมเป็นเกย์ครับ
ผมเป็นเกย์กับหมูบุมครับ
เนี่ยมึงว่าคนเดียวดิ
มาคนเดียวดิ
เออ
ไม่รวมอะไรอ่ะ
ไม่เอาหลอกหมูไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยว
ยังไงเขาก็ไม่รู้
อืม เขาไม่เห็นหน้าเอง
แต่คุณไม่ตัดต่อแล้ว
เขาไม่รู้หรอกว่ามึงเป็นใคร
เออ
เขาไม่รู้หรอกว่ามึงขี้เทน
โอ้ผมเป็นเกย์ครับผมชื่อเทียน รายงานตัวชื่อจริง เร็วมาถ่ายอะไรแล้ว
กับผม
คนทหาร
คุณหลาน
กูเต้น
เอาเลย
อูเต้น
เออเอา
ไม่ใช่ได้เป็นเกย์ครับ
<laughs> โอเคนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับกับชีวิตทหารชายแดนลูกพระเจ้าตากครับขอบคุณครับ